มาขจัดคราบเลือดกันนะคะ ลูกค้าที่กางเกงนี่นะคะ ทำผ้าให้เปียกก่อนนะคะ ลูกค้า ขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะ อันนี้เราจะมาขจัดคราบเลือดกัน ใช้น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ใช้ขวดน้ำสีแดงก่อนนะคะ ฉลากสีแดง แชมพูนะคะ หยอดนำร่องมาอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ทำทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ฉลากสีน้ำเงินนะคะ น้ำสีขาว ตัวนี้ลูกค้าใช้ต้องระวังนะคะ กัดมือนะคะ ใช้ต้องระวัง หยอดไปอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นคราบเลือดจะฟูๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เวลากัดมือมันก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ค่ะ ลูกค้า มันจะแสบๆนะคะ ลูกค้าไปล้างน้ำ ล้างน้ำเปล่ามันก็หลุดแล้วค่ะ หยอดไปอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นคราบเลือดจะฟูๆอย่างนี้นะคะ น้ำยามันก็จะกัดคราบเลือดให้หลุดออกไป ขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซัก ทำให้ดูก่อนข้างนึงนะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าหลุดออกไหม ถ้าเลือดเอ่อยังไม่หลุดลูกค้าสามารถทำซ้ำไปซ้ำมาได้นะคะ นี่ให้ดูก่อนข้างนึงนะคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ที่ทำไว้หลุดออกไปแล้วนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำน้ำยาขจัดคราบเลือดนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ